Science Gangster ก๊วนคิดวิทย์แก๊ง สวัสดีครับ นี่คือรายการที่จะสร้างความสนุกสนานสุดหลากหลายรูปแบบ ในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ผ่านการเล่น การสำรวจ หรือการตอบคำถามสนุกๆกับน้องๆก๊วนคิดส์และเหล่ากูรูวิทย์แก๊งที่จะสลับกันมาสร้างสีสันให้คุณผู้ชมได้อมยิ้มกับรายการ Science Gangster ก๊วนคิดวิทย์แก๊งและในวันนี้จะเป็นน้องหนูและพี่กูรูคนไหน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาน้องเลมาแล้วเนาะพี่เลซี่รอแล้วเนาะเดี๋ยวก่อนเข้าไปที่ตึกนะคะ เดี๋ยวเราไปจุดคัดกรองกันก่อนเลย อ่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงห้องทดลองแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนาะที่เราคุยกันจากข้างล่างใช่ไหมครับอ่าอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ
เรื่องเจลกับสเปรย์
เออเจลกับสเปรย์เนี่ยมันแตกต่างกันไงใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบจากการทดลองวันนี้เนี่ยเราจะมาประยุกต์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลยเนาะอ่ามาก่อนอื่นเลยเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงการระบาดของโควิดใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าเรามีวิธีป้องกันตัวยังไงบ้างเอ่ย
ใช้เจลสเปรย์ล้างมือใส่แมส
อ๋อ ใส่แมสด้วยแล้วควรอยู่ห่างกันไหมครับ
ควร
อ่ามีมีระยะห่างด้วยนะครับอ่าเราก็เลยต้องมีอุปกรณ์คือใส่เฟซชิลด์หรือสวมหน้ากากใช่ไหมครับอ่าหน้ากากอนามัยด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรานะคะจะเริ่มทำการทดลองการทดลองของเราชื่อว่าใสปิ๊งไม่ทิ้งเชื้อนั่นเองนะคะเดี๋ยวเข้าสู่การทดลองที่หนึ่งเลยดีไหมครับ
ดีครับ
ดีเลยเนาะการทดลองที่หนึ่งของเราเนี่ยพี่ออมจะให้น้องเรนะคะกับน้องเรซี่เนาะทำการสังเกตก่อนอ่าเอาสังเกตด้วยสายตาก่อนนะครับ คิดว่าสารละลายใสๆแบบนี้นะคะเป็นชนิดเดียวกันไหมอ่า
น่าจะชนิดเดียวกันเหรอ
เพราะว่าอะไรครับ
มันคือน่าจะเหมือนน้ำเปล่า
มันสีเหมือนกัน
อ่ามันสีเหมือนกันแล้วก็คิดว่าเป็นเหมือนน้ำเปล่าด้วย
ปามปริมาณไม่เยอะเท่ากัน
อ่าปริมาณแบบไม่เท่ากันอาจจะใกล้เคียงกันเนาะทีนี้พี่ออมจะ guideline นิดนึงเลยนะคะว่ามันอาจจะมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่เคยเห็นแอลกอฮอล์ไหมคะ
เคยครับ
อ่าแอลกอฮอล์เป็นสีอะไรเอ่ย
สีฟ้า
สีฟ้าเหรอจริงๆเป็นสีฟ้าหรือเปล่าจริงๆแอลกอฮอล์ไม่ได้สีฟ้านะคะแอลกอฮอล์จริงๆแล้วเป็นสีใสๆแต่ว่าเขาเติมสารลงไปนะคะอย่างเช่นสีฟ้าเพื่อให้มันมีความแตกต่างนะคะเวลาที่เรา มันบรรจุไว้ในขวดเนี่ยเราอาจจะเผลอดื่มเข้าไปถ้ามันเป็นสีใสๆเหมือนน้ำใช่ไหมคะอ่าเขาก็เลยเติมสีเข้าไปนั่นเองเนาะอ่ะทีนี้สามอันนี้นะคะไม่เหมือนกันเลยเดี๋ยวหยิบมานะคะไว้ด้านหน้าน้องๆเลยกันนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราใช้อุปกรณ์นี้เลยนะคะอ่ะลองเปิดดูนะคะอ่าปุ๊บ
เหมือนโท
คิดว่ามันคืออะไรเอ่ย
เทอร์โมมิเตอร์
เออเหมือนเทอร์โมมิเตอร์เลยแต่ยังไม่ใช่คล้ายๆกันชื่อคล้ายกันมากเลยนะคะมันชื่อว่าไฮโดรมิเตอร์นะคะเราทำไมน้องเรซี่ถึงคิดว่ามันเป็นเทอร์โมมิเตอร์เหรอคะ
เพราะว่ามันหน้าตาคล้ายๆกันตอนเอาออกมาพัน
อ่าหน้าตา อ๋อหน้าตาคล้ายๆกันเลยเนาะแต่ว่ามันมีสเกลเหมือนกันเลยนะคะมีตัวกระป๋องตรงนี้เนาะอ่าเอาไว้ทำอะไรครับเทอร์โมมิเตอร์วัด
ความร้อน
วัดความร้อนวัดอุณหภูมิถูกต้องเลยเนาะแต่อันนี้เราไม่ได้วัดความร้อนนะคะเราจะมาหานะคะเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์ที่มันแอบซ่อนอยู่นะคะในสารละลายใสๆใส่ลงไปได้เลยค่อยๆหย่อนนะคะแล้วก็ปล่อยเบาๆนี่
ใส่ลงไปในน้ำได้ไหม ได้ปล่อยสิ
อ่ะปล่อยมือได้เลยฟึบนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เราได้อุ๊ยเหมือนกันไหมนะคะอ่ะวิธีการอ่านนะคะเดี๋ยวเราจะอ่านตรงสเกลนะคะที่มันตรงอยู่กับผิวนะคะด้านบนอ่าผิวของสารละลายเนาะด้านบนแบบนี้นะคะว่ามันอยู่ประมาณเลขอะไรอ่าลองลองก้มๆดูระดับสายตาก้มๆดูเลยลูก
อันนี้ น้ำ
ของน้องเลเท่าไหร่ครับของน้องเลซิ่งเท่าไหร่เอ่ย
เก้าสิบห้า
โอ้เก้าสิบห้าของน้องเลเท่าไหร่ครับ อ่ะปล่อยมือบ้างปล่อยมือด้วยนะให้เขาแบบลอยนะคะให้เขาลอยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ เก้าสิบ
เก้า
เก้าสิบหก
เก้าสิบหกอ่าใกล้เคียงกันเลยนะคะง่ายไหมคะ
เก้าสิบหกจุดห้า
เก้าสิบหกจุดห้าด้วยโอ้โหเป๊ะมากนะคะทีนี้แสดงว่าในสารละลายที่เราเห็นใสๆแบบนี้นะคะมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่นะคะ เราจะเป็นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะคะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะไหม เยอะมากเลยนะคะทีนี้ลองดูว่ากระบอกตวงที่อยู่ตรงกลางนะคะ คิดว่ามีแอลกอฮอล์ไหมลองเดาดูนะคะคิดว่ามีแอลกอฮอล์ไหมครับ
น่าจะไม่มี
น่าจะไม่มีอ่าทำไงครับ
เอาออกมา
เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็หย่อนลงไปนะคะในกระบอกตวงเบาๆอ่าเท่าไหร่ครับทั้ง
ใส่ลง ไป
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่าไม่เหมือนกัน
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
ของน้องเรสเท่าไหร่เอ่ยศูนย์เท่าไหร่คะ
ของเลเจ็ดสิบห้า
อ่าของน้องเรคะเท่าไหร่เอ่ย
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าแสดงว่าอันเนี้ยศูนย์เนี่ยแสดงว่ามันมีแอลกอฮอล์อยู่ไหมคะ มีไหมมีไหม ถ้าศูนย์อ่าถ้าศูนย์แสดงว่าไม่มีเลยนะคะเป็นน้ำกลั่นนั่นเองน้ำเปล่าเลยนะคะส่วนของน้องเลครับมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่เท่าไหร่นะครับ
ไม่มีค่ะ
อืม สิบห้าครับ
ประมาณ เจ็ดสิบห้า
มันขึ้นขึ้นขึ้นลง
อ่าต้องให้มันนิ่งๆก่อนเนาะนะคะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเก่งมากเลยและสุดท้ายนะคะอ่ะของน้องเรย์เท่าไหร่ครับ
ขวดสุดท้าย
อ่าสุดท้าย อ่ะขยับมาเลยค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สลับกับ
เจ็ดสิบห้า
เอาเมื่อกี้สลับกันเลยนะครับแสดงว่าอันนี้มีไหมครับ
ใหม่มี
ไม่มีแอลกอฮอล์เลยอันนี้มีไหมคะ
มีค่ะ
นะคะมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ง่ายไหมคะ
ง่าย
ง่ายครับ
ง่ายมากเลยอุปกรณ์นี้นะคะอ่ะเข้าสู่การทดลองที่สองกันแล้วเป็นไงคะรวดเร็วมากเลยเนาะสงสัยไหมคะว่าทำไมต้องเป็นแอลกอฮอล์ด้วยที่เรามาใช้ทำความสะอาดมือกันเนาะ
สงสัย
อ๋อสงสัยเนาะเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีพลังพิเศษเนาะอย่างหนึ่งเออไม่เหมือนกับสารอื่นๆทั่วไปเท่าไหร่เลยเนาะเพราะว่ามันสามารถดึงน้ำเออออกจากเซลล์นะคะทำให้เซลล์เนี่ยมันเกิดการแตกเนาะแล้วก็แบบตายเชื้อโรคตายได้เนาะนะคะไปรบกวนการทำงานของนะคะเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้การทดลองนะคะโดยใช้สารที่เราเนี่ยใช้การทดลองตั้งแต่กิจกรรมที่หนึ่งนะคะแต่ว่ามีอุปกรณ์เพิ่มเติมมาคืออ่าเป็น
สงสัย
cotton bud อันใหญ่นะคะเป็นก้านสำลีเลยนะคะทีนี้เราจะจุ่มลงไปในนี้นะคะจุ่มลงไปคนละหนึ่งชนิดอ่ะจุ่มเลยครับปึ๊บนะคะ
หนึ่งนาที
โอ้โหหนึ่งนาทีนานไปเนาะ
สิบวิ
<laughs> อ่ะเอาขึ้นมาครับ จากนั้นเนี่ยพี่ออมนะคะจะพาไปรู้จักเกี่ยวกับการระเหยเนาะแอลกอฮอล์มันมีคุณสมบัติในการระเหยอ่ะเราทาพร้อมกันเลยภายในวงนะคะ นะคะดูว่าอันไหนนะคะจะมีการระเหยก่อนกันแล้วมันเกี่ยวข้องกับการฆ่าเชื้อโรคยังไงนะคะอันไหนระเหยเร็วกว่ากันอ๋อประมาณเก้าสิบห้าเนาะก็ระเหยเร็วเลยนะคะส่วนน้ำเป็นไงครับ ยังอยู่อ๋อศูนย์เปอร์เซ็นต์ยังอยู่ไหมคะ ยังอยู่บนกระดาษเลยเนาะอ่ะทีนี้การระเหยเร็วเกินไปอย่างเก้าสิบห้านะคะมันระเหยเร็วมากยังไม่ทันไปเกาะเชื้อโรคเลยอ่าระเหยขึ้นไปฟึบก่อนเลยแต่ว่าเจ็ดสิบห้าเนี่ยมันมีเวลานะคะไปเกาะเชื้อโรคก่อนเนาะไปเกาะเชื้อโรคตามสถานที่ต่างๆเนี่ยนะคะตามโต๊ะตามอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มันก็ไปรบกวนนะคะรบกวนเซลล์แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยในเซลล์เนี่ยมันออกมานะคะเชื้อโรคก็ตายเลยเนาะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่นะคะดีนะคะประมาณ
ดีสุด
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปการทดลองสุดท้ายกันเลยอ่ะเข้าสู่การทดลองสุดท้ายทางการทดลองที่สามแล้วนะคะก็คือมาถึงพระเอกของเราเลยวันนี้เราจะได้เจลแอลกอฮอล์กลับบ้านดีไหมคะ
ดี
ดีนะคะทีนี้อุปกรณ์ของเราโอ้โห มีหลากหลายมากเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย เอาไว้ตีฟองนม
เอ่มเอาไว้ตีฟองนม
อ่าแต่วันนี้เนี่ยเรามาประยุกต์นิดนึงนะคะ เราจะใช้ตีเจลแอลกอฮอล์นะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ อุปกรณ์ของเราเนี่ยคนละชุดเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ เรามารู้จักกันก่อนนะคะ อันนี้นะคะเป็นเหยือกพลาสติก เดี๋ยวเราจะผสมนะคะ ผสมในนี้เลย ใช่ ตีตีเจลในนั้นเลยนะคะ อันนี้คือ <laughs> เป็นกระบอกตวง อ่า เป็นแบบกระบอกตวงแบบพลาสติกนะคะ มีปริมาณเท่าไหร่ครับ เก้าสิบหรอ เท่าไหร่ดี
หนึ่งร้อย
อ่า ประมาณ หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
นะคะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ถูกต้องเลยนะคะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หรือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นั่นเองนะคะ แล้วก็มี อะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาตวงน้ำกันก่อน เอ๊ะ อันไหนคือน้ำนะ พี่ออมเขียนว่าน้ำกัน อันไหนคือน้ำกัน อ่า นั่นแหละนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะลูก อ่า นะคะ เดี๋ยวเราจะตวงลงไปใน กระบอกตวงนะคะ อ่ะ ค่อยๆเปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเทน้ำกันนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร อ่า ยี่สิบ มิลลิลิตร ปึ๊บ เกินไหมครับ อุ้ยพอ
โอ๊ย
อ่า สามสิบแสดงว่าเกิน
เยอะไปนิดนึงอ่ะ
อ่า เทคืนได้เลยนะคะ อนุญาตให้เทคืนใส่ลงใน ขวดน้ำกันต่อมานะคะ เราจะเติมโพลีเอทิลีนไกลคอล อ่า เราจะเติมลงไปแค่สักสามหยด อ่า เปิดออกมาลูก เอาเป็นหยดๆนะคะ แค่สามหยดนะคะเติมในนี้
ใส่เข้าไปในนี้
เติมในนี้ครับ อ่ะ เทน้ำยังเอ่ย เทน้ำกันยังครับ
สอง
อ่ะ อีกหยดนึงครับ สาม อ่า ทีนี้ต่อมานะคะ เราจะเติมพระเอกของเราก็คือ อ่า แอลกอฮอล์เลย แต่ว่า เอ๊ะ ลองดูป้ายนิดนึง มันคือเอทานอลใช่ไหมคะ เอทานอลก็คือแอลกอฮอล์ประเภทหนึ่งเนาะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะ
เก้าสิบห้า
โอ้ เก้าสิบห้า เมื่อกี้พี่ออมบอกว่า เก้าสิบห้า เป็นไงลูก มันระเหยเป็นไงคะ
แน่ เร็วไป
เร็วมากเลย แต่ว่าที่เราใช้ เก้าสิบห้า เพราะว่าเราเนี่ยผสมกับสารหลายๆตัวเนี่ย เขาก็จะมีความเจือจางอ่า
ใส่ในฝาแล้วค่อย
ต้องใส่อันนี้ครับ
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
ประมาณ เจ็ดสิบ ครับ
พอดี
เอาพอดีเป๊ะเลยเหรอ เก่งมากเลยนะคะ
ดีเหมือนกัน
ปึ๊บ อ่ะ ปิดฝาด้วยนะคะ ต้องปิด
ต้องตีไหม
ตอนนี้เหรอ อ่า ลองตีเลย ใช้เครื่องนะคะ ที่เรา แต่ว่าต้องเบาๆนะคะ แล้วก็อย่าใกล้นะคะเราต้อง
เบอร์หนึ่งเหรอ
ใช่ครับ เอาเบอร์หนึ่งนะ มือจับด้วยนะ มือจับตรงถุงแก้วไว้นะคะ อ่า เราตีกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ โอเค พี่ออมคิดว่าเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราวางก่อนครับ วางก่อน เดี๋ยวเราต้องเติมสารตัวต่อไปนะคะ อ่ะ น้องเรวางเลยครับ ทีนี้สารตัวต่อไปที่เราจะเติมนะครับ นี่ผงขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ
เหมือนถุงแป้งเลยอ่ะ
ใช่ แต่ว่ามันคือสารเคมี
มันใช้ช้อนตักใช่ปะ
ใช่แล้วครับมันคือสารเคมี
ช้อนเต็มเหรอ
แต่ว่าช้อนเนี่ยนะคะ มันมีขนาดบอกอยู่เนาะ พี่ออมเตรียมไว้ให้เศษหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนสาม
สามนะตักขึ้นมาพูนๆ แล้วก็เราต้องใช้ไม้ไอติมนะคะ ในการปาดเขานะคะ นี่ปาดแบบนี้เลยเนาะ ฟึบแบบนี้
หนึ่งช้อนเหรอ
อ่า ถูกต้องแล้ว เอาแค่หนึ่งช้อนพอนะคะ อ่ะปาดเลยครับ
แล้วก็ใส่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ อ่า คนละหนึ่งช้อนเท่านั้น อ่ะ ปิดฝาเลย ปิดฝาสารก่อนนะคะ ปิดฝาสารเคมีก่อน ฟึบฟึบฟึบอ่ะแล้วทำไงต่อครับ
ต้อง ทำอีกไหม
คน
เราต้อง อ่ะ คนส่วนผสม ตีเหมือนเดิมเลย อย่าลืมจับตรงหูแก้วไว้ด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็ตีโคพอนะคะ เข้ากันนะคะ กับสารละลายตอนแรกที่เราเติมไปแล้วนะคะ ทีนี้มันเป็นเจลหรือยังเอ่ย ลองก้มดูสิคะ มันเป็นเนื้อเจลหรือยังครับ
ไม่เป็นค่ะ
ยังเลยนะคะ แสดงว่ามันยังไม่ครบสูตรนั่นเองนะคะ มันจะต้องไปเพิ่มพลังนะคะ หรือบวกพลังกับอีกสารตัวหนึ่ง นี่เลยนะคะ ที อี เอ นะคะ ทีนี้พี่อมให้ใส่ไปทีละหนึ่งหยดก่อน อ่า แค่หนึ่งหยดนะคะ หนึ่งหยดไหมครับ อ่า ลองตีเลยค่ะ เฮ้ย เป็นไงคะ เป็นหรือยังคะ
มันเริ่มจะเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อยังไงเอ่ย
เป็นเนื้อเหมือนแอลกอฮอล์เจ
เริ่มเป็นเนื้อแล้ว
อ่าเป็นเนื้อเจล
ล
ใส่เพิ่มอีกอันหนึ่งได้ปะ
แอลกอฮอล์ อ่า ให้เพิ่มอีกสักหนึ่งหยดนะคะ ทีนี้เราก็ตีเจลมาแล้วใช่ไหมครับ ได้เป็นเนื้อเจลแล้วใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อ่า เมื่อยมือไหมลูก
เมื่อย
เมื่อย
เมื่อยไปแล้วนะคะ
ครับ
โห วันนี้เรามีเครื่องทุ่นแรงนะคะ ถ้าเกิดเราตีด้วยไม้นะคะ โห เมื่อยเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ตอนนี้เราก็ได้เป็นสูตรแบบเจล original เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเคยเห็นเจลที่แบบเป็นเนื้อสีสวยๆไหมคะ
เคย
เคยค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้พอเตรียมนะคะ
ครับ
เป็นสีน้ำเงินอ่า
เขียว
อันนี้เป็นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นสีอะไรคะ
ม่วง
อ่า สีม่วงนะคะ จะให้หยดลงไปแต่แค่ขอหยดเดียวแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดเติมเยอะเกินไปนะคะ
หยุดเลยใช่ไหมฮะ
อ่า หยดได้เลยค่ะ สีมันอาจจะน่ากลัวนะคะ แล้วก็อาจจะติดมือด้วยเวลาที่เราใช้นะคะ
ตีต่อใช่ไหมคะ
นิดเดียวนะคะ ตีต่อได้เลยค่ะ
ไม่หยุด
อ่า หนึ่งหยดนะคะ อ่า น้องเรตีต่อได้เลย เดี๋ยวพอมปิดให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเป็นกลิ่น อ่า นะคะ บางทีเนี่ยครีมที่เราซื้อมาใช่ไหมคะ บางทีมันมีกลิ่นด้วยนะคะ เพื่อแบบเวลาที่ทาไปนะคะ นอกจากมีความชุ่มชื้นนะคะ ของสารเคมีหนึ่งชนิดที่เราเติมไปแล้วนะคะ ก็ยังมีกลิ่นด้วย อ่ะ ของน้องมีสองกลิ่นนะคะ มีกลิ่นกุหลาบกับกลิ่นอะไรคะ
มะลิ
อ่า เดี๋ยวเราเป็นคนละกลิ่นเลยดีกว่า อ่ะ คนละสักกี่หยดดี หนึ่งหยดนะคะ เพราะว่ามันเป็นหัวน้ำหอมนะคะ มันค่อนข้างกลิ่นแรงนะคะ ประมาณคนละหนึ่งหยด อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราวางอุปกรณ์ก่อนครับ ปึ๊บ วางบนโต๊ะก่อนเลย อ่า ทีนี้นะคะ เราก็จะเอาเจลกลับบ้านแล้ว ดีไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้เจลแอลกอฮอล์เยอะกว่ากันนะคะ อ่าโอ้โห ของพี่เรซี่เยอะมากเลยจะครึ่งขวดแล้วครับ
โอ้โห
อ่ะสู้เขาครับอ่ะทีนี้เราก็ได้แอลกอฮอล์นะคะเป็นแอลกอฮอล์เจลกันเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตอนนี้นะคะผมจะบอกคำตอบแล้วนะคะว่าสเปรย์แอลกอฮอล์กับตัวเจลแอลกอฮอล์นะคะมันแตกต่างกันยังไงเนาะสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะมันคือส่วนผสมของน้ำแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะเอ่อเจือจางกันนะคะให้มีความเข้มข้นอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ฉีดได้เลยใช่ไหมคะแล้วก็ถูถูถูมือแต่ว่าตัวเจลแอลกอฮอล์นะคะเขาก็จะมีส่วนผสมอีกมากมายนะคะอย่างเช่นให้ความชุ่มชื้นหรือว่าวิตามินหรือว่ากลิ่นลงไปนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยจะได้นะคะ เขาเรียกว่าลดการระคายเคืองเนาะเพราะว่าการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะบ่อยๆเนาะเขาก็อาจจะทำให้ผิวของเราเนี่ยแห้งนะคะเกิดการระคายเคืองได้อ่าเราก็รู้ความแตกต่างกันแล้วเนาะทีนี้เปอร์เซ็นต์นะคะความเข้มข้นที่เราเนี่ย ตีเจลนะคะทำเจลกันในวันนี้อยู่ที่ประมาณ
เจ็ดสิบสาม
อ่าประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องเลยนะคะเป็นช่วงนะคะที่ฆ่าเชื้อโรคได้ดีนะคะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองทีนี้เนาะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะทีนี้ก่อนจะไปนะคะใช้เจลแอลกอฮอล์เนาะหรือว่าเราไปซื้อเจลแอลกอฮอล์นะคะตาม ร้านค้าต่างๆนะคะพี่ออมก็มีข้อควรระมัดระวังหรือความเกี่ยวกับเกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะมาให้น้องๆด้วยนะคะข้อแรกเลยนะคะก็คือเราควรจะทดลองเนาะสมมติว่าซื้อเจลมานะคะเราควรจะทดลองนะคะตรงแขนเรานิดเดียวก่อนนะคะเผื่อบางทีเราอาจจะแพ้สารบางตัวที่เขาอาจใส่มาได้นะคะแล้วอีกอย่างคือนะคะถ้าเราใช้เนาะบีบใส่มือเนาะเราต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมและสุดท้ายเลยมันมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันระเหยง่ายไหม
ง่าย
ง่ายดังนั้นเนี่ยเราควรวางไว้ในที่ที่แบบร้อนหรือว่าแสงแดดไหมลูกควรไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ควรเลยนะคะเพราะว่า เขาเรียกว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันอาจจะระเหยแล้วก็ความเข้มข้นของมันก็อาจจะเจือจางลงนะคะพอเจือจางลงมันก็ฆ่าเชื้อโรคได้ไม่ดีนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นไงเอ่ยมันแอลกอฮอล์ติดไฟได้ไหม
ไม่ได้
ได้หรือไม่ได้
ได้
ได้อ๋อยิ่งถ้าเกิดความเข้มข้นมันสูงๆเยอะๆนะคะถ้าไปอยู่ใกล้เปลวไฟเป็นไงลูก อันตรายเนาะอันตรายมากๆเลยรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ไม่ สนุกครับสนุกมาก
อ่าสนุกนะแล้วก็ยังได้ของกลับบ้านไปด้วยเนาะได้มาใช้อุปกรณ์ใช่ไหมคะอ่าวิทยาศาสตร์เยอะแยะเลยนะคะที่สำคัญก็คือการทดลองเนาะต้องนะคะควรอยู่ ภายใต้การควบคุมของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะหรือพี่ๆที่เขานะคะได้รู้จักสารมาเนาะไม่ควรทำเองที่บ้านนะคะอ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเรนะคะแล้วก็น้องเรซี่มากๆเลยนะคะวันนี้ก็ เป็นไงเอ่ยเดี๋ยวเรากลับบ้านเอาไปให้คุณแม่ใช้ดีไหมคะอ่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ติดตามเรื่องราววิทยาศาสตร์ผ่านความสนุกสนานของพี่ๆและหนูๆ Science Gangster ได้ทาง NSMThailand อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียล แล้วจะรู้ว่ารายการเฟี้ยวๆยังมีอีกเยอะครับ